คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว คู่แข่งของท่าเรือแหลมฉบังของเราคือท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายของเมียนมาครับตอนนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเป็นการเปิดพื้นที่อุตสาหกรรมใหม่ของประเทศหลายคนในโลกนี้นักธุรกิจมุ่งไปที่นี่ต้องการจะไปลงทุนเป็นพื้นที่ของการลงทุนแห่งใหม่ของโลกก็ว่าได้นะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามีการเงียบหายไปสักระยะหนึ่งครับเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของความไม่ชัดเจนในการลงทุนจากรัฐบาลเมียนมาที่ไม่อนุมัติอย่างชัดเจนนะครับการก่อสร้างโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเพราะเดือนหน้าจะเริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการแล้วและจะมีความสำคัญกับภูมิภาคนี้อย่างไรติดตามจากรายงานของคุณไกรโชติ พรหมมิตรครับ
พื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ติดทะเลอันดามันเป็นพื้นที่โครงการท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายที่รัฐบาลเมียนมามีสัญญาแบบรัฐต่อรัฐกับไทยโดยให้เอกชนไทยเป็นผู้พัฒนาหลังจากโครงการนี้ขาดความชัดเจนมาระยะหนึ่งแต่ในที่สุดรัฐบาลเมียนมามีกำหนดที่จะลงนามข้อตกลงการยินยอมให้พัฒนาพื้นที่ในเดือนมีนาคมนี้แต่ในระยะแรกจะให้พัฒนาพื้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่และงานวางโครงสร้างพื้นฐานรองรับโครงการโดยให้ระยะเวลา แปด ปีในการพัฒนาและขายพื้นที่ให้หมด
ตอนนี้ก็เจรจาเรียบร้อยไปหมดแล้ว ก็จะเซ็น concession agreement หรือสัมปทานเนี่ยต้นเดือนมีนา แล้วก็จะเริ่มงานก่อสร้างทันทีฮะ
ท่าเรืออเนกประสงค์ขนาดเล็กรองรับตู้สินค้า ยี่สิบ ฟุตได้ สี่ร้อย ล้านตู้ต่อปีเป็นโครงสร้างพื้นฐานแรกๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับงานก่อสร้างและเป็นหนึ่งในสิ่งปลูกสร้าง เก้า ชนิดที่อิตาเลียนไทยต้องพัฒนาตามสัญญาและบริเวณใกล้เคียงกันจะพัฒนาเป็นท่าเรือรองรับก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี และเครื่องปรับอุณหภูมิก๊าซที่จะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้ารวมทั้งต้องสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็กกำลังผลิตรวม สี่ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์รองรับการพัฒนาโครงการและการพัฒนาระบบน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคและการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นส่วนพื้นที่รองรับโรงงานอุตสาหกรรมบางส่วนได้เริ่มการปรับที่ดินแล้วและใกล้ๆกันอิตาเลียนไทยได้วางไว้เป็นลานผลิตชิ้นส่วนก่อสร้างที่พักอาศัยแบบพร้อมประกอบเพื่อรองรับคนงาน สองแสนห้าหมื่น คนที่จะเข้ามาทำงานเมื่อการพัฒนาพื้นที่ระยะแรกแล้วเสร็จ
Eastern Seaboard ที่เราจะทำประเทศไทยนะก็เกิดขึ้นมาจากมาบตาพุดกับแหลมฉบัง ทีนี้เราก็ทำเหมือนกับทำมาบตาพุดแหลมฉบังที่เนี่ยนะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมก็จะสามารถมาผลิตมาเติบโต มันก็จะไปในแนวเดียวจะเกิดเกิดการพัฒนาที่เกิดขึ้นที่ทาง Eastern Seaboard
แต่สิ่งที่สำคัญของโครงการในช่วงเริ่มต้นคือการพัฒนาถนนขนาด สอง ช่องจราจรระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรจากด่านพุน้ำร้อนของไทยไปถึงโครงการที่ปัจจุบันยังเป็นทางลูกรังและเป็นทางเขาที่จะต้องปรับสภาพความชันของเส้นทางไม่ให้เกินมาตรฐาน สี่ ของกรมทางหลวงไทยหรือมาตรฐานเดียวกับถนนช่วงตากแม่สอดขณะเดียวกันก็จะวางสายเคเบิลใยแก้วตามแนวถนนเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการมองว่าจะต้องพัฒนากฎระเบียบด้านการขนส่งที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าเชื่อมโยงกัน
เรื่องการอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้านะครับข้ามพรมแดนระหว่างไทยพม่าพม่าไทยนะครับ ทางโครงการได้คำนึงเรื่องนี้หรือไม่นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รายละเอียดที่เพียงแค่นักลงทุนจะไปทำความตกลงแต่ว่ามันต้องเป็นความตกลงระหว่างรัฐต่อรัฐนะเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะไปต่อยอดให้อีกทีนึง
โครงการท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายถือเป็นการเปิดประตูการขนส่งจากฝั่งทะเลอันดามันมาถึงอ่าวไทยและต่อเนื่องไปยังทะเลแปซิฟิกตามแนวระเบียงเศรษฐกิจด้านใต้อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ Southern Economic Corridor และเป็นเส้นทางที่ญี่ปุ่นให้ความสนใจที่จะร่วมพัฒนาเพราะเป็นเส้นทางที่ผ่านเมืองสำคัญของอาเซียนทั้งกรุงเทพมหานครพนมเปญและโฮจิมินห์ซิตี้ซึ่งในระยะต่อไปจะมีการเจรจาร่วมกันสามรัฐบาลว่าญี่ปุ่นจะเข้ามาร่วมพัฒนาโครงการในระยะต่อไปที่จะเป็นการพัฒนาพื้นที่สำหรับอุตสาหกรรมหนักทั้งโรงกลั่นปิโตรเคมีและเหล็กหรือไม่ไกรโชติ พรหมิ ข่าว Thairath TV รายงาน
นี่ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ทำให้ท่าเรือแหลมฉบังกับมาบตาพุดของเราร้อนๆหนาวๆเหมือนกันครับตอนนี้ไทยเองมีการเตรียมพร้อมในการสร้างมอเตอร์เวย์เชื่อมไทยกับเมียนมาผ่านจังหวัดกาญจนบุรีไปยังด่านพุน้ำร้อนเพื่อเชื่อมต่อไปยังนิคมอุตสาหกรรมทวายของเมียนมาครับเป็นการรองรับการเปิดตัวนิคมอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดของภูมิภาคนี้อีกแห่งหนึ่งครับ